น่ากินแห้งพี่น้องจ๋า มาเด้อมาแซ่บนำกัน
พุ่นน่ะตอนปลาหมึกตอนกุ้งนี่ปานว่ามันเลี้ยงเองกุ้งปลาหมึกก็เด้
สุดยอดจริงๆเนาะ บ้านเจ้ามีฟาร์มเนาะ
มันเทบัวอยู่ข้างบ้านเฮานั่นแม่ล่ะ
เรามีฟาร์มพี่น้อง
พุ่นน่ะอุ้ยเอานั่นนี่พุ่นน่ะ
เอ้ยอ่ะ
หันไปเบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่ามันนั่งลืมลงคลิป
บ่นางบ่มีคลิปลง
เปิดไปเปิดมาเอ้าเห็นพอวอขึ้นมา <laughs> มีคลิปลง มื้อนี้ก็เลยพามาจัดเฮ็ดคลิปลง ใหญ่แลนตำหน้าตำหลังหาคลิปน้องบ่พอ
โอ้ยสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเขาตั้งพิษมองละเอียดพ่อหยัง
แมน
เอาโอ้ย
สวัสดีค่ะข้าตาบอกพ่อแม่พี่น้อง
กำลัง
บอก
มาหัวกับมาส้มดอกกล้วยไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องมาดาม
งามเลย
มันสิไปเฮ็ดหยังแต่พี่น้องเนี่ยไปทางไหนกับขาวเต็มอยู่มีแต่หิมะหนูเจ้าเบิ่งก็สิเบื่อก็เลยบ่มีคลิปลงพ่อแม่พี่น้องมันไปเปิงไปป่ามันก็ไปบ่ได้มันหนาว
หลายแขกมืดแหละ
หนาว ย่างมืนล่มขึ้นมาเนี่ยบ่คุ้มนะคะเจ็บตัว เฮ็ดก็แข็งคนก็สิแข็ง
เก็บมันเก็บบ่ได้อยู่แล้ว
แม่น เพิ่นก็เลยเอิ้นมากินตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้องมาใส่ให้นางเฮ็ดหยัง แกะกุ้งติ
มันบ่ได้แกะได้กุ้งน้องเลย
เสียเฮ็ดหยัง
ปลาหมึกก็บ่ได้แกะอันนี้มันจะต้มขึ้นอย่างเดียวค่ะ
ต้มขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวสิพามากินตำบักหุ่งเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอากุ้งมาสับ เอาผักมาจัดใส่ถาดเอามาจะแหนมยำมาโซ่ไปเนี่ย
ยำแหนมไปซื้อมาแต่ใส่คะอุ้ยสิได้กินยำแหนมนะจ้าคุณนะ
น้องสวยเฮ็ดมื้อนี้ กำลังส่งเขียวอยากกินยำแหนมน้องสวยมาพอดีเจ๊ว่าซั่น พี่สวยว่าซั่นแล้วแล้วมาเอา
น่าสิสั่งมาเพื่อนางนำแหน่
ก็ตั้งสองสุดพุ่นเนี่ยน่ะ
อุ้ยเข้ามาคุกเองเนาะ อยู่เมืองไทยไออยู่เมืองไทยว่าซั่นอยู่เมืองนอกก็ได้กินนะจ๊ะเด้อแหนม
แซ่บได้นี่แซ่บขึ้นชื่ออยู่จ้ะ
แซ่บ อุ้ยอุ้ย
ของนางไปขายทั่วอาณาจักรเลยล่ะของนางแซ่บคัก
เดี๋ยวคอยเบิ่งตอนคุกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งดอกจ้ะ
มันบ่ได้อุ่นยากเด้มันคลุกไปเลย
จ้ะเขาเฮ็ดมาแล้วคุกซื่อๆ
พี่นาวพักมาพักมาจะพักเอาเจ้าบักกุ้งเปิดตู้ทางหรอก
ล่อบักฮุง
รอบักกุ้งรอดต้มมันต้มปลาหมึกกันพี่สิต้มปลาหมึกใส่
นี่มันบ่ใส่ซากผักลง
ค่ะสักผักใส่ถาดเอาลงไปเลย
ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ผักหน่องมันล้างมาเรียบร้อยแล้ว
นี่คือเลิศนะคะ
น่าจะสะอาดสะอาดมาดีดีกัน
อ๋อนี่ผักก็นี่บ่ใส่ซากลงเนี่ย
นี่ล่ะ
สากลงแล้วว่าก็สิสาก
สะอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
สากคือเราเอาล่ะพี่น้องเอ้ย
ผักหลายๆแต่แซ่บแท้เด้ ลูกฉันก็คือสิว่าในได้กินหรอกติ ผักชี
อ๋อน้องไอ้มันอยากกินติ
มันก็ลูกวันฉัน บอกกันว่าบ้านพี่ว่ายังไง
เพิ่นถามเรื่องปีใหม่ก็แล้วว่าไอ้ปีใหม่กับไอ้ก็ไปอยู่พุ่นล่ะแม่กับพ่อก็สิมาตามหลังก็ไปเล่นอยู่พุ่นแหละก็เลยว่า
อืม
โอเคคุยกัน ตัวนี้เอาลงบ่
ค่ะลงไปเลยค่ะแสบจะได้กินดิบเหมือนเธอ
แซ่บแซ่บบักบวบฝรั่งน่ะกินดิบแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนั้นไปซื้อได้ปลาหมึกตัวน้อยมากมื้อนั้นมื้อนี้ได้ตัวใหญ่มากกว่าเก่า
อืม
เราก็เลยซอยมาสองถุงเลย เพราะว่าเรามากินคัก
อืม
มึงไงมื้อนั้นมื้อนี้
เขาเฮ็ดมาให้เรียบร้อย เลิศคือกันปลาหมึกของเฮาสิซื้อนะเป็น
ปลาหมึกก็เอิ้นปลาหมึกหยังกับปลาหมึกกระดอง สัตว์มาสองถุงเลย ถุงละโล ไปไสบ่ได้ก็สิส่วนกันกินแต่ข้าวตัวพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้ก็สิอ้วนเอาอ้วนเอา
อย่าอ้วนเพราะแห้งแล้ว
บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องออกป่าพาแต่พ่อแม่พี่น้องกินข้าว
กินแต่ข้าว สารก็แนวกิน
เอาอยู่บ่ถั่วงอกบ่เอาดอกเนาะ
บ่ดอก
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องพากันเห็ดคนจะข้าวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาน้ำลายไหลน้ำกันมาโซยน้ำกันนะคะ
พุ่นน่ะ
พุ่นนะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงพุ่นนะ
โอ้ ยพุ่นน่ะ
หวีส้มตำอะไรคะ
ตำกุ้งปลาหมึกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ ย พูดพูด ส้มตำทะเลกับบ้านเถอะ
ตำมั่วซั่วตำทะเล
ตำมั่วใส่มั่วมีอะไรก็ใส่
ทั้งเส้นบักฮุงทั้งเส้นข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ละเส้นบักฮุง
เอ้าอยู่พี่
<laughs> ลืมใส่เส้นบักฮุง
เอาปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินเข้าไปโอ้น้ำลายแตก
น้ำลายแตกไปตาแล้ว มันนี่มียำแล้วก็ผักมันนี่มีตำบักฮุงร่วมมิตร ส้มตำรวมมิตรทะเล
สงสัยเฮาสิได้เลิกซื้อโคกใหม่แล้วล่ะน้องเอ้ย
มันหน่อยโพดบ่ไปได้เฮาไปร้านซื้อข้าวเดี๋ยวเฮาไปหาซื้อของใหญ่ๆมาไว้
น้อยโพด
เนาะ
แม่นเอ้ยเป็นจังได
พุ่นน่ะเฮ้ย
สีสันเป็นจังได
น่ากินมากค่ะน่ากิน
พูด คักบ่พวกเจ้าว่าน่ะ หาผ้ามาเช็ดน้ำลายเด้อ
อืม
อย่ามาเฮ็ดเหี่ยใส่โคกข่อยบ่ได้เด้
ห้ามน้ำลายหกนะจ๊ะ
ผู้ยืนบ่อยน้ำลายเหี่ยล่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้ำลายหิวข้าวพร้อมพ่อแม่พี่น้องจ้าเมียเอ็นข้าวเกลี้ยงกับพ้องนั่น โอ้โหถ้าบ่ได้ย่างมันจังซี่ล่ะเป็นออดๆแอดๆมันบ่ค่อยได้ย่างป่ามันย่างบ่ได้แล้วสิมื่นหัวล้มอัน
เอื้อยก็เอื้อยเอิ้นมากินแต่บ่ฮู้อีหลีเอื้อยก็บ่หุงฮอดข้าว
บัดนี้ ย่างออกจากบ้านก็สิมื่นล้มแล้วมันมื่น
เดี๋ยว ซิมก่อนเด้อว่ามันขาดอีหยังเนาะ
ซิมซิมซิม อื้อแต่แซ่บแต่แซ่บเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเด้อเด้อค่ะ
ซิมเองด้วย ทำจานไงบ่ น้ำตาลไปแล้วก็มาเปล่า
แซ่บแล้ว นัวจังหน่อยนะ ปลาแดกนัว น้ำตาลเขาชูรส
น้ำตาลจะยอด
เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามา กินกันเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งนัวสุดท้ายกัน
เอายั่วให้ยั่วอีกรอบนึงให้เพิ่นยั่วให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง เขาอยากยั่วให้เขายั่วไป
อยากโซ่ยัน เสือกโคกบ่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย นะ
อยู่เมืองนอกก็ได้กินแซ่บคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ขาดปากจักเจีย
หวาย
พุงปลาแดกมีติดบ้านตลอดค่ะ
ไม่เคยขาด
บ่
ปลาแดกนี่ขาดบ่ได้ปลาแดกขาดสต็อกนี่ฝ่าวเลย
หูดูหูความเลย
เราบ่ขาดได้เทื่อเฮาเนาะ
อุ้ย ขาดบ่ได้
ปลาแดกเฮาเต็มสต็อก
พอไปคะ
พอแล้ว
โอเค
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเบิ่ง
มา
เอาข้าวปุ้นเอาใส่ในนี่เลยเนาะ มาพี่สิพาเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้อง พี่ ขนมจีนข้าวปุ้นเฮาลงมาโหลด
พุ่นนะ พุ่นนะ พูน
เฮ็ดเอาบัดเทนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อบัดเทนี้เด้อ
เอา ขวมโคกใส่เลย
อันนี้สิความคกใส่ได้บัดเทนี้
โอ้โห จับให้จับให้
เอา พุ่นนะ
โอ้ย น่ากินแห้งพี่น้องจ๋า มาเด้อมาแสบน้ำกัน
พุ่นนะตอนปลาหมึกตอนกุ้งนี่ปานว่ามันเลี้ยงเองกุ้งปลาหมึกก็เด้
สุดยอดจริงๆเนาะ บ้านเจ้ามีฟาร์มเนาะ
มันเทบัวอยู่ข้างบ้านเฮาหั่นแม่ล่ะ
เรามีฟาร์มพี่น้อง
พุ่นน่ะอุ้ยเอาแน่นี่พุ่นน่ะ
เฮ้ยอ่ะ ได้แล้วได้ภาพสวยๆแล้ว
พุ่นน่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะ
เอาเอาไปเจน พุ่นน่ะ
ว้าย
ค่ะค่ะค่ะ
ฟังเสียงโคก ฟังเสียงขวดโคกก็หูแล้วว่าแซ่บพี่น้อง
เรียน
สุดยอด
โอ้สุดยอดจะสุดยอด
น่ากินมากน่ากินมาก
อุ้ย พุ่นน่ะ
เลิศค่ะเลิศ
ได้ไปน้อง
เลิศอันนี้ใกล้ๆกัน
ไปพี่น้ำ
สวัสดีครับนะลูกหลาน
มาสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีอีกรอบจ้ะมาพ่อแม่พี่น้องพาลูกพาหลานกินข้าวอีกแล้ว
มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังดอกกินแต่ข้าวละอากาศมันเย็นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนเด้อต้องกินเป็นอย่างๆไปได้พี่นะเพราะฉะนั้น
ยำแหนมเอาโซ่ไข่ไก่กล่องให้เพิ่นเบิ่งแหน่บักหลา
พี่
เอิ้นเพิ่นนะ
เรามากินเขาอะไรกัน
มา หลานสายจ้ะ ฮะ
ถ้าไปเอิ้นอาจจะไม่กินแต่บักหุ่งน้ำก่อน
เออไป เอาลูก
ก็กินอาหารปลาสวายแล้วหรอ
อ๋อบักลาซิมตัวนี้เบิ่งแซ่บเลยบักบวบฝรั่ง
รอให้แต่กันหนึ่งก็ได้
บ่ได้ล้อ
มันก็กินกับหยังมาจำบ่ได้แหนมเนืองกินกับผักนี่บ่ ไอ้จำบ่ได้
เนี่ยมันก็กินกับผักลูก
เอาหนึ่งไข่ลูกไอ้เอาไปเลย
แล้วเป็นแมว
น้อย
เออห่อไป
อืม นี่มันต้องกินจังซี่นี่ลูกบอลบอล
อืม อีหยังนางบ่ให้บักพริกทอดมาติ
คอยขยำใส่เบิดแล้ว
อุ้ยเขาไว้กินกับ
เอา
นั่นไงพริกทอดน่ะขยำใส่ไปเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณน่ะห่อเป็นคำขนาด
อืม อืม
ไอ้แซ่บนี่วะแม่
อืม
ไอ้แซ่บอันนี้
อืม
โหม
ขนมจีนข้างกันเด้อลูกเอ้ย อืมคุณน่ะคุณน่ะพี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะเบิ่งเบิ่งอืมเส้นเหนียวนุ่ม
ก็เห็นมาแล้วนะ
เห็นเห็นลูก คุณน่ะ อืม อืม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 
โอ้แซ่บแซ่บ
ค่ะ อืม อืมผักอันนี้หอมเนาะ
อืม
อืม
อืม หอม
อืมแซ่บอยู่
นี่ไหม
อืมแม่สั่งมาอยู่แซ่บบ่ลูก กิน
มีอะไรบ้าง
ก็ไม่หยัง
ไม่เขาขาย
อ๋อ ขายไม่จอยเพิ่นขายอย่างนี้เนี่ย
อันนี้เป็นแหนมขาย
อืม
มันเป็นอย่างอื่น
เป็นได้ให้กับข้าวแซ่บเลยเนาะ
อืม นั่งไปเรียนมากกว่า
อืม
ให้กับเขา นั่งก็ไปกินกระแสบก็ยัง ตัดตกแต่ง
อืม
แล้วของแม่ มาแต่งทำกินไปเลยว่ะ
ก็แต่งนั่นเด้ผักเต็มถาด
เอานี่แต่ง
อืม
นี่มันของแม่ร่วมกันไปเลย
อืม
ก็ไปวัดมาเนาะ อ่ะตอนสองปันถ้ามันเหมือนกับตีลูก
หืม
ตอนสองปันมาอีกนะ
ไอ้พวกลูกอีกแล้ว
ปันหยิบแคบหมูมาดู
ขโมยแม่จอย
บ้างบางนั้นมันก็มีไปเอื่นมันมาสักเจีย <laughs> มาแต่วัดพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มีอย่างกระซักใส่
ครับลูก
พอหาดมาเลย
คุณมักน้ำพริก
ปัจจุบันนี้จะกันสั่งแล้วอยู่
น้ำพริกแอปเปิลลูก
หึ
น้ำพริกแอปเปิล
อันนี้
แอปเปิลนั่นเหรอลูก
มักแอปเปิลเฮ็ด
ว่ามันไม่กินมันมีรสชาติแต่เปิ่นเลย
ก็เห็ดดีนะ
มันมาตัดมะขามนะว่าน้ำพริกมะขามเนาะ
อืม ใส่แค่มะขาม
จะได้เขาว่ามีเหลือโอ้ ที่ได้กินให้เบิดใช่ไหมแจวนี่
อืมกินมื้ออื่นก็ได้ลูก แก้วมันกินหลายมื้อได้อยู่
บ่ดีบ่ดีเด้แม่สิกินเบิดก่อน แม่บ่จงเลยนะกินไปเลยนะ
ตรงรู้
เป็นบริหุงข้าวก็คือบริกินน้ำกูแหละลูกเอ้ย
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่าไม่เลือกเพราะอะไรพี่น้อง
แซ่บพันเอาพันเอาผักบ่ได้เว้าจ้า ข้าจะแซ่บ
เหนื่อย การหนูย่างยำแก๊บแก๊บปากบ่เบา
ผมอยากครับ
อืม อืม
อาสาสมัครไปว่างไว้พุ่นละ
อืม
เอี่ยง
เอาตอนนั้นมา
เอาให้แพ้เลยเหรอ
เอาให้เบิ่ง
พักมันนี่เขาไปใส่สลัด
อืม มันลดราคาเลย7คนหนึ่ง
มันมีกลิ่นหอมเล็กๆน้อยๆมันในโตเนาะ คล้ายๆงาบ่
เหงื่อไหม
ฮะ
เกินครึ่งเหรอ
ยังเกาะบ่ยังเกาะบ่ได้ยิน
มันมั่ว
ลูกละตักกระปุ่น ปลาหมึกแม่แม่นะ
ปลาหมึกลูกแม่จอยจะเอาปลาหมึก
ข้าวปุ้น
กระปุ่นเขามานำมา
อ๋อ เอา ปลาหมึกกุ้งเกิ่งตักให้แม่จอย
กุ้งดิบนะไม่ให้แม่รด
แล้วน้องนี่
อืม
ซอยกันตักแม่ลูก
กุ้งเอาแต่ปลาหมึกตักมา
พากันซอยเอาแหวัน
เอาแหมาลง เอาไม่เกิน
โอ้ยอย่าตักมาลาปานกระปุ่นลูก
เอา
เอา
ไม่ไหวเอาแฮซะหน่อย
เอาอันกุ้งดิบมาลูกกุ้งสุกเอาไว้ให้แม่เจ้ากิน เดี๋ยวสิกินเองเรากุ้งดิบเออ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว บ้านกับสิบ้านหมดสาพื้นก็ได้สิบริวารน้ำ
อุ้ยตกซ้ำ
แซ่บขนาด
บักเขือแข็ง
มะเขือแข็งเตือน
มันจะเอ่ยบักเขือหยังเขือพ่วง
เกลือพ่วงบะแข็งพู
อืมอ๋ออยู่เจ้าว่าบักแข้งโพน นี่บอก
หืม อีกแบบนึง
อืม อันนี้เอิ้นมะเขือแข้งเขาศรีสะเกษ บางคนเอิ้นมะเขือพวง ภาษาไทยเพิ่นเรียกมะเขือพวงลูก
มะเขือพวง
อืมมะเขือพวง
โอ้ยลืมทุกอย่างเลยแม่ภาษาไทย
อันนั้นล่ะแม่กำลังสอนอยู่นี่ลูก
<coughs>
ภาษาอีสานเรียกมะเขือแข้งมะเขือโข
ตำบักหุ่งนี่สะใจขนาด
อืม ถ้าบ่ย้านเด็กน้อยแพ็คคือใส่คักอยู่นี่เนาะ
ว่า
ก็ใส่กันแล้ว กินไปเลยแม่
อืม
กินมันเบิดไปซะไม่ต้องเงิน
อัน ย้านลูกเผ็ด
เดี๋ยวมันเหลืออยู่อะ เดี๋ยวทางนี้แม่สิตื่นมารถสองมากินให้เบิดอีกแล้วหน้าแดงอีก
สี่คน หากว่า10คน กินหลายๆลูก
สะใจขนาด
อืม มากินข้าว
ซื้อรวม รูเบียตัวนี้
บอก
อ่อนทั้งงาม
เห็นเขาเจ้าไปซื้อบักฮุงรูเบีย มันแข็งบ่
อยู่ไปมันบ่มี
อ๋อ
มันมีก็เหลืองมาแล้ว
อืม มัน
สีมันบ่
บอก
หืม หรือมัน
สีมัน
เป็นยังของนายใช่ป่ะโอ้ไปทั่วที่ไปเลย
ให้เด้ให้ไป
อืมเหี่ยวซะเหี่ยวซะ เป็นแต่พากันไปกินข้าวอยู่ครัวเป็น อาหารแบบว่า
แค่ผมถึงขนาดเจ็บใจ
อืม
อ่านไทยอย่าไปเฮ็ดดีกว่า อย่าไปเลยมันอยู่เท่า
อืม
มันบอกลาเขาเขียวแล้วเขา ตามมา
อืม อย่าเออ
หืม
ไอ้มักไปกินไอ้ติดใจเป็ดอยู่ในชิวเรียบลูก
ว้าวบอล
โอ้
ร้านนั้นบ่
บัว
มันแสบอีดีไหม
มันหลักของสวีเดน
เหรอ
ลุงหาบ่พอลุงโทรหาแม่มัน
ก็แม่ไม่รู้ แม่จำไม่ได้ เอ้าใครจะไปจำได้หนูยังจำไม่ได้ไปด้วยกันหนูมาโทรหาแม่ได้ไง
ตอนนั้นลุงโทรหาลุงเดี๋ยวเออลุงเมาแล้วลุงโทรไปก่อน
ถึงลุง ไม่เมาลุงก็จำไม่ได้สิ
ลุงว่าติดแทดผู ลุงถามมาแล้วลุงว่าแทดผู
บอก อ๋อ
แต่มันก็แสบดีร้านของบอล
จ่ายไป450
เป็นนะบอก
โอ้ เป็น200
เป็ด250
อืม
ฉันบอกเขามาเฮ็ดงานอยากกินยังไม่ดีเสียเผื่อก็ไปหากิน
อืม
แต่มันแสบอีดีแบบมันนุ่ม
อืม
น้ำละลายใส่ปากเลยไหม
ไม่ดีเจ๊
อีดีเลย
บ้าง
แล้วก็
เอาเข้าปากแล้วบ้านนี่ยำละลายมาจนมาเจ้
น้ำลายออกมาก่อนนะอี
อืม
หลังจากนั้น
ทั่วแสดงว่าแซ่บปากตัว
หลังจากนั้นว่า วันเสาร์อะ ไปกินข้าวเที่ยงอาจจ่ายไป800
เจ็บใจแทนเพื่อนจะพูดอยู่นะ
อืม
800เออ แล้วมันก็เสียบเลย
อย่างมันก็จะอันนี้เราสั่งสองอย่าง
อือฮึ
ผมต้องสั่งอย่างเดียว เขายังรีซอตโต้ ที่ไปกิน สเปนอ่ะ
อืม
ที่มันมีกุ้งหอยอะไร
อืมอ๋อ
อืม
เขาเอิ้นเขาอีหยัง ที่มันมีกุ้งมีหอยอยู่ข้างหน้านะพี่ต้อย ที่มันเป็นเขาแล้วก็ ที่เวลาเราไปเที่ยวแถวสเปนแถวอิตาลีนะ ที่มันเป็น
อืม
เขาเอิ้นอีหยังก่อน ที่มีบักหอยแมงภู่ที่มีหน้าหอยหน้ากุ้งหน้าไก่ให้เราเลือกนะ
ซีไรส์
แม่นบ่อืมแซ่บอยู่เด้เนาะ
แซ่บ
ข้อยก็ได้อัด อืมรอดตายย้อนตัวนั้นล่ะเพราะมันเป็นเขา ไปร้านใดก็สิไปสั่งแต่ตัวนั้นกิน มันเป็นเขาไงเราก็เลยแบบยังเรายังมี ชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนึงมันบ่ล่ะ
แม่น
คนไทยอดเขาอะไรเลย
บ่ได้แล้วลูกเอ้ยแม่ตายอีหลี
บ่ได้
พ่อหนูบอกอืม
พวกหนูใครอยู่พวกหนูกินอันนี้ได้
ของพากันกินง่าย
กินง่าย
กระดาษทิชชู่ไหมแม่ลูก
อยู่ง่าย
ร้านไทยเนี่ยปุ๊บเข้าไปแบบอืม
ไทยนี่น่าเป็นคนตาย
มี จ่ายไปประมาณ300ซื้อ400มีอย่างเดียวคืออร่อยเบียร์
เอา คือเว้าดี
เฮ้ยไอเบียร์ชาสั่งมาเลยนะผมสองขวด
พากันกินเบียร์ว่าติหนุ่มๆเพิ่นไปเที่ยวกันบอกถึงเรื่องตอนเพิ่นไปเที่ยวกันพี่น้อง ไปเที่ยวตามภาษาหนุ่ม
ไอ้ว่าไอ้พูดอีเลียว่ามักเบียร์ประเทศไทยหรอไหม เบียร์ประเทศเดนมาร์กที่คุณนี่เลย
ๆมันเป็นจั่งใดล่ะลูก
รสชาติมันแปลก
อ๋อ
ไอ้มักขมๆเนี่ยนะ
อืม เพราะว่า ไอ้ชินกับเบียร์นี่ไง
เบียร์ประเทศเดนมาร์ก
อืม
ตัวพักเขาไม่ใช่อีก
หือ
ภาษาแต่
ข้าวปุ้นยังบ่เบิด ฟักมาแทน
เรื่องเข้าไปสิ
คุณภาษาเจ้าของผามันเท่
กินเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเลย อืม
อร่อย
หืม
มันก็ไม่หอมไม่แสบเลย
เห็นบ่
อืม
อ๋อมันถ้ามันหอมมันแต่มันหอนอยู่บ่แหนม แหนมฟูมันหอนอยู่บ่เวลาเขาเห็ดขาย
อืมว่ะ
มันก็ห่อนดอกจังสิละ
เวลากินหอมเราไปอุ่นเอา
อืม
แม่สั่งมาอยู่ลูก
หอมแม่ หอม
หืม
ลูกชายคอยลงไหลในเป็นน้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแอปเปิ้ลน้ำดา
อืม
ข้าวปุ้นบ่กินกินเดียวแทน
เดี๋ยว จะให้เห็ดยังไงหรอ ไม่น่าตลาด
ก็แม่นี่ตำมันเดี๋ยวว่าเรา เขาจะเปิดโต๊ะใส่โคกตำให้มัน
อือหือ
บ่เห็น
มันเอาแอปเปิ้ลมันมีหลายอยู่มันเอามาดัดแปลง
เมื่อกี้แม่ว่า ประเทศเดนมาร์กกันไหมกับ เพกับมีเสมอแต่นั่นบ่มีหยัง
เค้กให้บ่เป็น
ให้เฮ็ดอยู่ในตอนแม่มาใหม่เฮ็ดซุมื้อแต่ว่ากินซุมื้อ
เฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วก็เอาถิ่ม กินบ่ได้มันบ่แข็ง
อิหยัง
ว่ารู้สึกว่าเฮ็ดเค้กบ่เป็นพี่จอย
ว่าจ้ะ
อัน ขนมอิหยังก็ลูกมัฟฟินบ่
มัฟฟินนะ
ง่ายๆน่ะ ข้อยยังเฮ็ดบ่เป็น
พ่อมาอยู่นี่เฮ็ดได้อยู่แล้วพ่อใส่หยังบุ
อีหลีพี่จอยบ่เป็นให้ข่อยแหมเขามันบ่ฟู
มันจะเล่นอะไรให้สู้กิน
เพราะว่ามันไม่
เรื่องเค้กนี่แม่บ่เฮ็ดเลย
บ่ได้กินข่อยดอก
แต่เรื่องกับข้าวนี่พวกแม่เฮ็ดนะ
อืม แล้วก็ข้าวนั่นผ่านอยู่ ขนมบ่ผ่าน ให้คนอื่นเขาเฮ็ดให้กินซะขนม
กลับไปนั่นเดินไปใส่ลูกเต๋าที่สนาม
อืม
วันนี้ครับเราขนมกินเนาะ บางวัน
หืม บ่ มันเฮ็ดขนมอิหยัง
เหมือนที่นั่งกับมาเนี่ย
อ๋ออืมขนมนั้นแซ่บเด้
อิหยังบ่นบ่เผ็ดเผ็ดเกินไปว่าบ่ได้เด้อวะ
ยกมาหลายๆเพื่อเพื่อนกินก็ได้บ่ได้ดอก
อะไร
แคบหมู
ยานแม่เขาก็ยานแม่กินเขาจบกินกันสองคน
มันจะถึงน้ำมันจะเปื่อย
พ่อลูกพ่อ
เอ๊ะก่อนแปลกนะเหมือนนี้ มันกินเผ็ดๆจะหยุดทุกครั้งแต่นี่กินไปเรื่อย
แซ่บ แซ่บมันมาลูก
อืม อืม
หนูก็บ่ฮู้คือกันกับชีวิตหนูบ่ได้
หนูก็บ่รู้กับชีวิตหนูคือกันลูกเอ้ย แต่ว่าลูกที่รู้ๆแม่จอยนี่ซัดเอาซัดเอาบ่กับไผ
ๆอีหยังสุกเนี่ยไหม
ฮะ
มีหยังสุกนะ
ปลาหมึกลูก กุ้งสุกลูก
เฮาบ่กินดิบเฮาบ่กินตัวสุก ตัวดิบ
ปลาร้ามันก็ดิบคือเก่าแม่แม่งยังกินดิบเลย
อ๋อ อืม ปลาร้า ต้มสุกมาแล้ว อย่าปากแหนมนี่ก็มีเนื้อสดอยู่แม่ก็ยังกิน กูบ่กินกูบ่กินดิบ
ก็สิบ่เบรกแล้ว
บ่กินดิบ ไอ้เฮาบ่กินดิบแต่ว่าแหนมคุกเฮากิน
ไอ้กินอยูดิบกันเป็นปลาลักซ์
ตายแล้ว
มันแซ่บดี มันต้องกินดิบๆลักซ์
ใครก็แม่อยู่
แม่เพิ่นว่า ย่ำชุดเดียวเพิ่นว่า แล้วตั้งแต่ซ้อมชุดกับบ่พอกินอ่ะ
แต่บ่พอกิน เรื่องบกหลาย
อันนี้เบิดแล้ววะแม่
อืม
แม่ซื้อมามันนี่เบิดเลยวะ
คนละสามชุด
หรือยังกินหรอกสั่งมาสามคือหมู
กินเข้าไปมัน อย่างนานเริ่มแดงมันท้องแล้ววะ
เนาะแดงแข็งก็ไม่จอย
อืม
พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพักกันสัตว์เปลี่ยงปังเปลี่ยงปังกันเด้อคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์มาทักทาย กินข้าวบรรยากาศความลูกความหลานพ่อแม่พี่น้อง แย่งกันกินสี่คนแม่ลูกแซ่บคัก กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆให้MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็สิบ่มีเห็ดมีหยังให้เบิ่งคักมันได้ดอก มีแต่หิมะมีแต่การกินข้าวบรรยากาศครอบครัว
แม่น
ซ้ำนี่ล่ะจ้ะอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเนาะจ้ะเนาะ
อืม
มีอิหยังสิอวยพรพ่อแม่พี่น้องบ่สองลูกสองลูก
อวยพรไป
อวยพรไปสิเว้าหยังให้เพิ่นหยังใด
เออพ่อหยัง
อยู่ดีมีแฮงปลอดภัยจากโควิดเฮงๆรวยๆก็ว่าไป
อืม
เออให้รวยนะครับจังซั่น
น่ะเออ
อืม
รวยไปซะ
นั่นล่ะ
ซื้อแมสกันเยอะๆนะครับผม
อะไรนะลูก
อ่า
อหย่างก่อน
ว่าหยังข้อยก็บ่ได้ยินคือกัน
ซื้อแมส
อ๋อโอ้ยจักว่าอิหยังดอกข้อยก็บ่ฮู้จ้ะไปแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีรอๆงามๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ